อ่ะอยู่เทิงนี่อยู่นี่อยู่นี่
น้ำคุณ โอ้ย มันลงลมที่ไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่นี่นะ
อะไรละ
นี่
โอ้ได้แล้ว
นี่
โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้
กบมันยังวะ โอ้
ไอจับเลย
มาอนุญาตขาดนิดนึงเด้อปิด
อ่าอนุญาตบัตรกำเด้อเอาบ่เป็นหยัง
อ่า
บ่เป็นสางบ่เป็นหยังกลางก็
นี่
ได้ถึงแล้ว
นี่เห็นบ่
หลาย ไข่เครือนะกบอะกบอนาอยู่อยู่บ้างเนาะแต่ว่าอนา
อ่าแม่น
มา
สีมันต่างเนาะ
เออมันต่าง อันนี้อาจจะหน่อยกว่านิดนึง
เอบี
อุ้ยโอ
กัมพา
้
โอ้
กบ
บ่เป็นจัง
กบออกมาแล้วป้า
มาน่าเสียดาย ประมาณนี้พี่น้องบรรยากาศในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวก็จะนอนแล้วได้พี่น้องพอกันมืออื่นเช้า
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ บี Kamphalarhu เนาะมื้อนี้เฮา เดึกแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เฮากินข้าวเนาะเดึกแล้วก็เฮาอันน่ะสิพาท่านผู้ชมไป ซอก ของหากินเนาะไปซอก ไต่ตัวปลาบ่ตัวกบบ่ตัวปูบ่เนาะแล้วก็เฮาสิพาท่านผู้ชมหมดทุกคนไปเบิ่งเบื้องหลังแบบว่ามื้อนี้นี่เฮาบ่ยุดอันน่ะยูทูบเบอร์ได้มา สองสาม คนเนาะ สองสามซองเนาะแล้วก็เฮาก็สิไปเบิ่งว่าอันน่ะเบื้องหลังกะเขาเจ้าไทยทำให้เป็นแนวใดเนาะแล้วก็ เอ บี ก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอันน่ะ ตัวกบตัวเขียกแดแล้วก็เบิ่งไปไปพร้อมพร้อมๆกันเลยนะพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะโอเคเฮาไปนั่นกันเลยไปพุ่นทางพุ่นเขานั่งหน้าไปแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ก็คืออันน่ะ น้องไซไมมูกุลแล้วก็อนุอนุน้อยเนาะ
ไม้โมกุ ใหญ่บ่ใหญ่บ่
เป็นไงปะ นี่ดิไปเบิ่งนำกันเนาะ
กบตัวแรกแหกหมานบ่อาย
มามา
เบิ่งเป็นจังได
อายฟังสีเพิ่นว่าตัวแรกแหกหมาน
ได้บ่อยู่ไส
ไปแล้วบ่ไปบ่ไปอยู่นี่แหละ
บ่ไป
ใช่
เบิ่งคันนี้
มันกำลังอันน่ะจมเข้าน้ำไว้นี่พี่น้อง
เสี่ยวให้เบิ่งทุกคน
สิเอาให้เบิ่งเลย
เบิ่งไปนำกันทุกคนหน้าตามันสิเป็นประมาณใด อ่ะเบิ่งเนาะ
อย่าเหยียบน้ำคุณ
เอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่งได้บ่ได้บ่
อ้าวหลายหลายซองมารุ่นอยู่เด้อ
เอา อ้าเฮ้ย
โอ้ มันขึ้นมาทางพี่โอ้
นี่นี่นี่ ขึ้นมาอยู่ทางนี้ เอาหายแล้ว
โอ้
อ่ะอยู่เทิงนี่อยู่นี่อยู่นี่
น้ำคุณ โอ้ย มันลงลมที่ไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่นี่นะ
อะไรละ
นี่
โอ้ได้แล้วกบมันยังวะ
นี่ โอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้
ขาตายไหม
โอ้
ไอจับเลยจับเลย
มาอนุญาตขาดนิดนึงเด้อปิด
อ่าอนุญาตบัตรกำ
เออ
ซิม
เด้อเอาบ่เป็นหยัง
อ้าว
เด้อเด้อ กูเป็นยังน้ำคุณ
บ่เป็นสางบ่เป็นหยังกลางซอกหากินเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
บอกกันเด้อทุกคน
อ่า ตัวแรกแหกมันตัวนี้เอา
ตัวแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย
สังหารแล้วเรียบร้อย
มวนซืนขนาดกบตัวเดียวจับเป็นสี่หาคน <laughs> นี่พี่น้อง
อยู่ไส เบิ่ง
นี่คือตัวแรก
นี่เบิ่งนั่งกันเนาะ
เออ นี่
เออ
ว้าว
โอ้ โห
กบห้วยได้นี่นะ
อืม
ซีซั่นสิเป็นประมาณ
อ่าเดี๋ยวเอาธงยางมา
ถือว่าได้ล่ะ
ผ่าผ่าเมื่อกี้
ใส่ก่อน
คือแบ็กเอบีเว้ากะเว้าไปเมื่อกี้เนาะเพราะว่าเฮามาเบิ่ง
ขาดอยู่พุ่นหน่อยไหม
มาเบิ่งเบื้องหลังอนาการไถถ้ำแดแล้วก็มาเบิ่งอนา
อ่า ใส่
ถ้าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแบกตะกบตะเขียกแบบว่า
ตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะตัว
แบบเฮาไปแบบพองๆกันเลยนะพี่น้อง
เดี๋ยวเอานู่นเป็นโลไตเราทั้งเห็นเรา เดี๋ยวให้ทุกคนให้มัน
นี่ อยู่นี่ก็คือบ่วงเขาชาวบ้านเขาอนามาตักน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าฝ่านี่ลูก
เออ ดุนไปนั่นกันลุนดุนดุนเฮา
ใส่โลบ่
มันมาแล้วตัวนึงเนาะ
ยันมีอยู่
มาเบิ่งเนาะว่าไอ้อาข่าน้อยเพิ่น
มัวอะไรกูมัวอะไร
อือ
ตัวยังตัวยัง
นี่ได้อีกตัวนึงแล้ว
ตัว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 กกอ่ะ
กบ
ได้ตัวนึงแล้วทุกคน
เออเขียบภูเขาเขียบภูเขาคือเก่าพี่น้อง
นี่นี่นี่
โอ้อู้ใหญ่เติกเว้ย
เอามาขามันเลย
เออ อู้ของแม่จะบักกี่เลยเด้อันนู้น
ฟาดแห้งๆ
เบิ่งเด้อทุกคนเบิ่งเด้อ
ปึ
เบิ่งเด้อทุกคนเบิ่งเด้อ
้งโอ้
เออนี่
คือว่าเฮ็ดคักแท้ว่ะเบิ่งดู
ไม่
เบิ่งเบิ่ง
โอ้สองตัวแล้ว
มงกุลคือหมานแท้ว่ะ
โอ้สองตัว
ใส่นี่
สองตัวเออใส่ถุงเนาะ
อืม
ไปทุกคนติดตาม
ไปบัดนี้เฮานั่งไปหานะไอ้ใหญ่เขาพุ่นอาข่าน้อยเขาไป
ตอนนี้เขาก็ได้สองตัวแล้วเนาะ
ไป ไป
ไปอาข่าน้อยอาข่าน้อยก็แม่งซื้อแท้เลยซื้อไอ้ไอ้ไอ้คำสีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
ไปกันเลย
เอ บี นี่มักเอิงอะนะ
ที่ประมาณอยู่เลยเนาะพี่น้อง
ไอ้คำสีว่าอะนะอาข่าน้อยพี่น้อง โอ้พี่น้องมักไฟ มักของป้าว่าซั่นนี่เทิงพุ่น โอ้เบิ่ง โอ้มือกล่องซุงบ่เข้าพี่น้อง บ่ได้เบิ่งแหละ เอ้าเห็นตึงแล้ว เห็นตึงแล้วอนุ เห็นตึงแล้วอู้มีหลายตึกมีหลายตึก นี่ บ่อนุเอาตึงแล้ว
น้องชายอนุเพิ่นเห็นกบอีกแล้วพี่น้องพุ่น งมอยู่พุ่นน่ะ
<laughs> อู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้
คักอยู่เด้
โอ้คือว่าคือว่ามันเยอะแยะขนาดนี้ว่ะ
คือความมันคือความอายอาข่าน้อยว่าว่า ต้องได้แน่นอนสิมีแถวเนาะ
เออ นั่นนี่กำลังเห็นกบหนึ่งเลยพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ลงหัวกันเข้าไปเลย เป็นยังไงกันยะ
เบิ่งเพิ่นเห็นกบว่าซั่น โมเมนต์แบบว่า
ได้แน่นะ
ได้แล้ว
โมเมนต์ที่อายอัน
ได้แล้วนี่สีมือของอายอาข่าน้อยได้แล้ว
อายอาข่าน้อยเพิ่นถนัดสุดอันไต่กบตามห้วยแบบนี้
เออ
ก็ได้สี่ตัวแล้วทุกคนเนาะ
อืม
ได้สี่โตแล้วพี่น้องเอ้ย
ทั้งหมดในเดี๋ยวนี้เขากำลังได้สี่ตัวไหมไง
น้อยสามตัว
แม่น
อืม
เรื่องการสังหารกบ
เออ
อันนู้นหน่อยอันนู้นหน่อยตัวหนึ่งบ่าวกุลตัวหนึ่งแล้วก็อายอาข่าน้อยสองตัว
น้อยตัวหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
แม่นบ่
ส่วนเฮาอะไรยังคือ
ยังแต่ ไอ เอ บี กับ ไอ สมจิตบ่ทันได้
อืม
เบิ่งเด้อ
บ่ทันได้เรื่องเฮา
นี่ทุกคนเบิ่งเด้อนี่
เอ้ย
หน้าค่อยคือกบค่อยแยงแยงไปขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่
<laughs> เออ ไป
ไปไปทุกคน
ไปไปมีมุกมีอันนั้นน่ะนี่
อืมแบบว่าเขาไปนั่งกันหลายคนเลยแบบว่าเออ
ดีแม่เนาะบ่มีเปลือกหอยเนาะมีแต่มุกเนาะ
เออ
อันนู้นหน่อย
แบบว่าเขาไปนั่งกันหลายคนอะนะพี่น้องเลยอะนะ แบบว่าเบาเฮฮาไปแนวหนึ่งเนาะก็
คือ
ถ้าว่าการเฮฮาหรือว่าการเฮ็ดคือบ่นี่
เห็นอีกแล้ววะนี่นี่ดังดังนี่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 เออ
จับไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดถึงแล้ว
ย้อนแหละ
ได้ละ
เฮ็ดถึงแล้วเฮ็ดถึงแล้ว
โอ้ยนี่อ่ะเออเออเออย้อนแหละ
เฮ็ดถึงแล้วเฮ็ดถึงแล้วเฮ็ดถึงแล้ว เบิ่งเบิ่งวิธี
เห็นบ่
วิธีหากินแท้ๆพี่น้องเอ้ย
มันเหน่งมันเหน่งมันเหน่ง โอ้บ่าวอันนู้นหน่อยนี่บ่มานคือกับหมานสาวเนาะ
เบิ่งเบิ่งลองลองยกเลย ยกเลยยกเลยบ่ต้อง
มา
หนึ่ง
เด้งเลย
น้องจิถาคุบเลย
สองสาม
เออ
โอ้เบิ่งวิธีหานี่
ได้แล้ววะ
ได้ตังสไตล์
โอ้
เรียบร้อยอ๋อมันมา
ไอ้คำสีเพิ่น้
ได้ตึงแล วได้ตึงแล้ว
อ่าสังหารอีกแล้ว
เอ็กให้ เอฟ ซี ไมโมกุลเบิ่งแน่
มือสังหารตัวจริง
นี่พี่น้องมือสังหาร
เดี๋ยวตัวหนึ่งไอ้
เบิ่ง
นี่
ได้ตึงแล้ว
นี่เห็นบ่
หลาย ไข่คืออันนะกบกบอันนาอยู่อยู่บางเนาะแต่ว่าอันนา
อ่าแม่นแต่
ตัวนี้แซ่บกว่า
มา
สีมันต่างเนาะ
บ้านหลาย
เออมันต่างอันนี้อาจจะหน่อยก่อนนิดนึงว่าซั่นเยอะ
วิตามินอาจจะอันนั้นน่ะสูง
อืมแต่ว่าอันนี้นี่แนวใดมันต้องแทรกเรืออันนา อันนากบอันนาเขาเลี้ยงแน่นอนพี่น้องไปในใดเขาก็
อันนี้แหละนะ กบ
ไปตึง
มือตึบ
ต้องหาทางออกไป จากนี้
อะไรตึง แต่ว่าอาณาห้วยนี่น้อยโพดพี่น้องแต่ว่า น้อยโพดบ่เห็นปลาพี่น้อง
เราไปอย่างนี้เราจะดูเห็นมันเหมือนแบบกินผลไม้ ผลไม้ในป่า
อู้ อู้ได้ตึงแล้วได้ตึงแล้ว
ได้ปลาได้ปูได้ปลา
ได้ตึงแล้ว
ปูตัวแรก
คนได้ปูว่าซ่าน
ได้ปูวะ
ปูตัวแรกของค่ำคืนนี่
เบิ่ง นี่ ปู
ป้าทุกคนเบิ่งพี่ ป้าปู เป็นผลงานของอาข่าน้อยนะทุกคนเนาะ
อู้
อู้อู้กบ
กบยังบ่ตายตัวนี้
กบสองสามตัวแล้วเราได้
เหลือสิออก
ตัวใดว่าบ่ตาย
ได้ปูตัวหนึ่งทุกคน แล้วก็ไอ้ไอ้คุณคนหนึ่ง จะได้ตัวหนึ่งกบสองตัวเลย เอาน้อยๆเองก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน
อ๋อ
ได้แค่ตัวหนึ่งอันนี้ห้า
ลำบากลำบาก พี่น้องเอ้ยลำบากอยู่
สามสิบสี่สิบนาทีแล้วทุกคน
สามซองนี่ได้แล้วเนาะ
เขาก็ลงไป
อ่ะ
ยังแต่สองซองบ่ได้จักตัว
เออเออมันละ
ให้มาแล้ว ไปเที่ยวทุกคน
บ่อันนี้
เป็นเวลา สามสิบสี่สิบนาที น้ำมันก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นทุกคนนะเริ่มมา เขามาคือมันจะประมาณ
ว่าสิพอเพียงเท่านี้หะนะ
ใส่ฝนได้ป่ะ
อืม เอาเป็นได้แล้วก็เฮาขึ้นไป อาณาจัวกันสถานที่เฮาพอเหมาะสมเนาะ ทุกคน
บ่าวกุ้นได้เว้าว่าจะได้ประมาณห้าโตเนาะอย่างต่ำเนาะ
แม่นล่ะเออ
จักตัวไอ้ว่ะ
สอง
สองนี่นี่นี่ อันนี้กบภูขาวอ่ะแม่
สาม
อ่า
กบภูขาว
กบเลือกกบภูเขา
สี่
สี่
อ่า
เอา
บ่าวกุ้นเว้าไว้เท่าใดพี่น้อง
ห้าโตเมื่อกี้ป่ะ
ห้า
โห
ห้า
ห้าแล้ว
หมด
โอ้ยเดี๋ยวหาแต่แท้แล้วทุกคน
บ่
ได้ห้าเจ็ด
เบิ่งอันนี้ของ เอ บีได้เนาะ
หก
อันนี้ของ เอบี
เจ็คโตท่านดังของ
มัน
เอ พี โอ
อ้าวของ เอ บี ก็จะนับนะพี่น้องไล่บ่
หลายโอเป็นยังไงเพราะว่ามันก็เป็นตัวเคลียร์เลยเด้ก็จะไม่ใช่ได้หลายโอ
นับบ่ตัวนี้น่ะ คันนับก็เป็นเจ็ดโตซะไป
เจ็คโตอ้าวเมื่อกี้ว่าหาเขาเจ็คโตนี่แม่งที่เทโอเนาะ
เบิ่ง ของของบอลมีตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้ของอายอ่าอาข่าน้อยเพิ่นได้พี่น้องเนี่ย
เอออาคาน้อยเออปู
ของไอ้กุนจักตัว
ฮะ
ปู
ของไอ้กุนจักตัว
อายได้
สองโต
โตกบหันสองโต
หนึ่งสองอันนี้ของ อันนี้นี่ของ อันน้อยทุกคนและอันนี้ก็สิแม่น
นี่อันนี้
อายอาข่าน้อยได้
ของ ไออาคา
อันนี้คือ
สามโต
น้อยเนาะ
เอ บี ได้แล้วนี่เนาะอันนี้ก็
แล้วก็ได้ปูตัวหนึ่ง
กับปูตัวหนึ่งบาวกุนได้สองโต
บอกกุล เบื้อง เอบี
นี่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  อันนี้ของ เอ บี เนาะตอนนี้ก็แบ่งกันเป็นส่วนเรียบร้อยแล้ว
อ้าวโอ้ย
ครบตัวอยู่อันนั้นน่ะบักไง
น่ะ
ได้แล้ว
บ่
เขาหัว
เขาหู
อืม
อ๋อ
เซลกันลิ้นเด้อพี่น้องเด้อหยอกกันลิ้นเด้อกดนี้
โอเค บัดนี้
ไปหากินมายาม
ไปทุกคน
เบื้อหนึ่งเฮา
ผักคำ
เบิ่งเนาะ
สิมาปิ้งปิ้งกินได้ไง
เขาเรียกจ่าจ้า
แม่แม่เบื้อหนึ่งเฮาสิปิ้งกินได้เนาะ
นั่นแหละ
โอเค
บ่ต้องเก่ง
เสียนอะไร
จิเฮ็ดอบแอนเฮ็ดมก
เสียมกอ่ะ
เฮ็ดเองใช้ใช้อันนั้นแกงอะไร
อืมเด้ทุกคนเดี๋ยวนี้ น้องใช้ไม้โมกลเพิงอะนะสิสิเอาตะกบตะกบปลานี่เนาะ อะนะสิเฮ็ดได้กินเกาะ
เอ่อจิหลาม
เออ
หลามใส่ใบส้มนี่
อืม
มีกระเทียมหมักเผ็ดแดแล้วก็นี่มีกบปลามีเขียดมีดอกบ่ฮู้ว่าเอิ้นดอกหยังซ้ำนี่
เว้า
ดอกคาปลานี่แหละ
ดอกขาปลาว่า
คือแบบเว้าง่ายๆเฮ็ดคือแบบเฮาอ้ออยู่อะนะแม่นหยัง อ้อแบบว่า
ต้มส้มหั้นนะต้มยำหั้นนะ
เออเออแม่นแหละเออแม่นแหละ
ถ้าเบิ่งแม่สีมันออกมาแบบต้มยำ
อืม
อืม
เว้าง่ายๆต้มยำนี่แหละแต่ว่าเฮาเอาต่างแต่ว่าเฮาเอามาใส่
ใส่บางไม้เนาะ
บางใหม่นี่แล้วก็ รสชาติอาจจะแตงว่าอาจจะต่างว่าอันนั้นมันหอมขึ้นหั้นนะพี่น้อง
ใส่บางนี่เลยบ่
นี่เออเออ
อืม
นก
อืม
น้ำมันหลายเนาะ
ล้างตุ้งน้ำดีๆนะ
นี่นี่ตะกบตะเคียก
ใส่ลงไปหลายแนว
ผักหอมมันยังเข้าไปในบางใหญ่ๆนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตรงเอามันมีนอกน้ำ
ถ้ารุ่นกินนำกันนะพี่น้องเนาะ
เอาตัวนี้เลย
ในครั้งคืนนี้นี่ถือว่า เฮาไปซอกมาถือว่าโอเคพอสมควรเพราะว่าเฮาออกมาแต่ป่าหลาย
นี่เอาลงไป
อันบ่แม่นเฮาเข้าป่าเลิกหลายหั้นนะพี่น้อง
มันเรียกอันน้องมากิน
อืม
จะเมื่อยๆหน่อยนึงว่าซั่น
อืมเมื่อย ไอ้ไอ้ใหญ่เพิ่นอันน่ะมาแต่หลวงพระบางนี่พุ่น นอนก่อนแล้วเพราะว่าอันน่ะเพิ่นอันน่ะบ่เคยเข้าป่านะ ก็เลยรู้สึกเมื่อยๆวันนี้
หลับสว่าง
อืม
พักผ่อน อ้ายสิกล่อมเจ้า
นี่ เฮา เตียงทางนี้ไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮายังอยู่บางเก่าพี่น้อง บางเก่าที่ คลิปที่แล้วหั่นเนาะ
โคตรเตะคือว่าโคตรโดนละ
นี่ทุกคน
โคตรดน
เอาเอาออกก็ได้
ฟดดนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เฮาอันน่ะสิเอาออกมา กินเลยพี่น้องเพราะว่าเฮา
เฮาหิวมาดนแล้ว
หิวหิวมาดนแล้วเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องอันน่ะ
พอดีได้กินข้าวแล้วอารมณ์ดีขึ้นมาพี่น้องแต่กี้นี่เหงาเหงาบ่มีอารมณ์เว้าหยังเลย
เออ นั่นแหละ
อืม
นี่อันนึงหน่อยก็ถือว่ามีท่าแห้งแล้วบัดนี้เอาเอา
เอาหนูหน่อยไปปงทองให้เขาเบิ่งดู
อืม
ลองลองเบิ่งเอาเอาใบตองห้องเบิ่ง
เดี๋ยวใส่กบปัวอาทิมใช่แล้ว
อนุน้อยอนุน้อยเท่ๆเนาะทุกคนเนาะ
เออนั่นนั่นแหละ
เอาหนูหน่อยก็หนูหน่อยเท่ๆน้อยเท่ๆนี่แหละบ่แม่นเว้าดี
เจ้าภาพเจ้าภาพสองคนนี่เป็นเจ้าภาพเด้อเจ้าถิ่น
อืม เจ้าถิ่นมันแหละ เฮามันแขกรักเชิง
จัก จักมันยังน้อยเขาบ่ฮู้เลย
<laughs>
เลยทุกคนน้าค่อยคือกบ ค่อยแย่งแหวนค่อยเขาเป็นแฟนเจ้าได้บ่เนี่ยนั่นเราได้ อุ้ยเอาน้ำเต็ม
นี่นี่ใส่สองอันเด้
ถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งพี่น้อง
นี่นี่ใส่นี่เลย
มันบ่ล้น
สองซอง
บ่
ไปอย่าหัน
ซอง
บ่บ่บ่ไปบ่ไปไอเฮ็ดไว้
อายอาข่าน้อยกับซองอ่า เอบีกัมพะ
อุ้ยโอ้กบ
โอ้ โอ้
โอ้
กบออกมาแล้วป้าเป็นแซ่บสุดพี่น้อง
บ่เป็นเก็บ
ตาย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 คือมาน่าเสียดายแท้เนาะ
เก็บใส่เก็บใส่
น่าเสียดายอะ
อ้าว กบลอยคลอง
นี่นะโอ้เขามีบวงเนาะเขามามาหยัง
อ้าย เอากบออกกบไปกินข้าวอยู่
โอ้เล็กกบทุกคน
โอ้กบ
นี่กบมันญาติกินข้าวเฮาหั่นน่ะ
กบโอ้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 นี่มีตัวปูเนาะตัวอันใด
เออนั่นนั่นแหละ อันดอกอันอ้ายอาข่าน้อยว่าอัน
อืม
แซ่บแซ่บมีรสชาติ
หยังก่อนนั้นแซ่บสิบ่
เบิ่งเนาะทุกคนมื้อนี้อนุน้อยสิรีวิวให้เบิ่ง
แซ่บแท้โอ้พี่น้อง
อ๋อ
นี่
ดอกชนิดนี้เป็นดอกที่เป็น
อืม
ออกสีบัว
โอ้เปื่อยสุดแล้วพี่น้อง
เป็นเป็นนี่เป็นตระกูลเดียวกับดอกคาปลา
เอาลองมึงดู ลองลองมึง
เดี๋ยว
เอาลองเลย
เอาลูกพี่เออลูกพี่อันนั้นก็มาไปเอาใบตองเนาะไปเอาใบตองมา
อืมแซ่บ นี่
เป็นเท่าไหร่
เนี่ยเอาใบตองนี่นะ
เปื่อยดี ส้ม
อยู่ใบตอง
ส้มคือแบบตรงส้มเมื่อกี้เขาบอกนะ
เอาใบตองอันโอ้
เดี๋ยวน้องจะไปเอาใบตองก่อนพี่
ปรุงก่อนปรุงก่อน
ป้าส้มสุดคัก
น้อง
เอาใบตองตัวน้อยๆก็ได้เอาผัก
เอามาปูสิ
อืม
ว่ามันปูเนี่ยใส่อันนั้นตักเข้าแล้วก็ใส่อันนั้นกิน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยจะนี่เอา
ก่อนอื่นมันก็ขอบใจทั้งไอ้ใหญ่เฮาอาข่าน้อย
บวง บวงบุคูกัน
อานาที่พามาซอกกินเนาะ
มา
อืมแล้วก็ขอบใจทั้งอานา
สีพามาประจนภัย
พามาทุกงานยาก
อนุน้อยที่ที่ว่าอานามาทองมาลิ้นทองทินทิน
มาลำบาก นอน
ตัวนี้
นอน
อนุ
บ่อาย
กอดเมียดี
น้อยเนาะ
แม่นทุกคน
อืม
ๆนอนกอดเมียดีๆบ่มัก
อืม นี่ อืม สุดยอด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 
อือพี่น้องเบียด
นี่ อืม อาเธอ ถือว่าโอเคพี่น้องคักสุดเว้ย เดี๋ยวซื้อให้เบิ่งซีรีวิวให้เบิ่งอีกลองหนึ่ง
ไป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 มามา
ไปไปไปสนุกสนาน
นี่ มีดอก
ลูกพี่ลูกพี่
ดอกป่า
เออเขาบ่ได้ต้มน้ำให้ลาวเธอได้อ่ะ
เออ
ไอ้มีน้ำดื่มอยู่
ว่า
ต้มน้ำซ่า
เออยัง
โอ้ถือว่าโอเคเด้ อืมสุดยอดพี่น้อง
ไอ้
เอาบัดนี้
มาลุก
เขาก็สิเอิงอะนะ หมู่คู่หรือว่าอ้ายน้องหลายหลายคนมา
ลูกพี่ลูกพี่ลุกมา
กินนั่นกันเลยเนาะเพราะว่า
เอาเพชรพ่นเมื่อกี้เราเอามาเหรอ
เขาไปซอกมามื้อนี้นี่ถือว่าโอเคถือว่า
อยู่นี่ไอ้
เออ
คักสุดๆพี่น้องเอ้ย
เป็นกันมาพักผ่อนแบบซิวๆเลยมาพักผ่อนในป่าของจริงอันนี้นะ
บรรยาย โอ้ย อันนี้ตองเฮ็ดบวงพี่น้อง
ตั้งใจมาพักผ่อน อืม ตั้งใจมาพักผ่อนเลย เอาลองลองซิมกบเบิ้งหัวหน้า
ยอดสด
อืม
อ่าอ่า
นี่ทุกคน
น้ำแกงไอ้ซิมละ
ยังไม่ได้ซิมจ้ะ
เอาซิมแล้วก็อันใส่เพราะว่าน้องบ่ได้ปรุงไว้ก่อนก็
ลืม
นี่
ไอ้เพิ่ง
จางหน่อยนึงนะครับเพราะว่าน้องบ่กล้าใส่หลายคนกินนำกัน
บ่เคยเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว รู้สึกว่าหิวข้าวแฮงพี่น้อง
บางคนก็มักรสชาติจางพี่น้อง
บ่ฮู้แนวสิว่าว่าซั่น
แน่น
เมื่อคืนเขาเป็นไข้นะมื้อนี้
อืม
ไอ้บิ๊กเลยเขาเปียงให้กิน จะไปนอนอยู่ห้องหม้อเลยนอนอยู่ป่า
นี่ ข้าวพี่น้อง คือแต่ข้าวหมูเนาะแต่คนก็กินได้อยู่
อืมอืม
อ้ายแล้วเอาบ่สบายหน่อยนึงพี่น้อง
เอามาเด้อเอฟ
อืมน้ำไหล
ซีหมดสุขุทุกคนกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
กินแล้วเป็นมา
เป็นว่า
โอ้ย มุก
อ่ะเสียบอ่ะ
มาแต่มือคือบ่มีเปลือกหอย
บ่มีเลยเพิ่งห้อยนี่
เอาลองเอามามาซิมซิมมันนี่นะ
เอาบวง
เพราะว่า อันนี้คือข้าวเปียกเนาะข้าวเปียก
เออ
สุมาแหละพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมาเลยคือ เอออย่าบ่บอกเถิงซะ
แต่ว่าเราเลย
เบื้องขวา
ขวา
โอเคเนาะประมาณ
เอา
เมื่อกี้
นี้แหละเนาะเพราะว่า
เบื้องขวา บ่แม่นล่มทางนี้นี่
การใช้ชีวิตแบบอยู่
รถล่มทับแล้วว่าไป
มาแม่
อยู่
เลยนะ
เฮา
เนวิว
ป่า การซอกการหากินก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวมัน เออ
สิมีประมาณนี้ก็แนใดก็อันน่ะฝากให้
เดี๋ยวจะเอา
เอฟ ซีนี่เนาะมาหลงฮัก
อืม
เอ บี เนาะมาหลงเสน่ห์ เอ บี
แล้วฮักกูลงกูฮักกูลงกู
ฮักฮักหลงอันน่ะ
อ่ะข่อยลงข่อย
เคยเห็นบ่
ฮักข่อยหลงข่อยเนาะพี่น้องเนาะฮักข่อยหลงข่อยฮัก
โอ้พง
เอ บี แด
พริกเตี้ย
ก็แนใดก็กดไลค์กดติดตามให้เด้อเด้อสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี
อืม